ขอกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทั้งบ้านสุผู้สุคนเนาะค่ะ เบิกทรัพย์นาคีกาเจพาท่านผู้ชมโทรสัมภาษณ์ปู่โคราชนะคะ เมื่อนี้ก็เสียงแหบเสียงแห้งค่ะ เบิกทรัพย์บ่ค่อยสบายเนาะขอโทษพ่อแม่พี่น้องถ้าเสียงบ่ชัดบ่เจนเนาะค่ะเนาะค่ะในคลิปนี้ก็เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อกดติดตามกด Subscribe ให้เบิกทรัพย์นาคีนำแน่เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ FC เพิ่นอยากให้ตามปู่โคราชเนาะค่ะเนาะค่ะแอดโทรต่อสายหาเพิ่นก่อนเด้อพี่น้องค่ะตอนนี้ปู่ว่างอยู่เนาะค่ะ
จ้าจ้า
ค่ะกราบนมัสการเป็นทางการนะคะ เบิกทรัพย์นาคีเด้อปู่
จ้า
ค่ะจะมาขอสูตรสองตัวค่ะปู่
งวดที่แล้วเบิ้ลงวดพลาดเลย
โอ้งวดที่แล้วมันเบิ้ลเนาะ
จ้า
แต่ของปู่ก็มีสูตรเบิ้ลใช่ไหมคะงวดที่แล้ว
มันถ้าเราจดแต่00ได้เราไม่จด11ลงไป
ค่ะ
ของเรามีแต่00เราคิดเลย
<laughs> ค่ะ
เราไม่ได้จด
ของปู่จะเป็นคำนวณนะคะ สูตรสามตัวนี่เป็นไงปู่พักนี้เข้าไหมคะ
ยังไม่เข้าเลยสามตัวยังไม่เดิน
ยังไม่เดินใช่ไหมคะ ถ้ามันเข้ามันจะเข้าเป๊ะเนาะสูตรของปู่
จ้ะ จ้ะ
งวดนี้ก็สองตัวจะแม่นกว่านะคะ
จ้ะ
สองตัวนี้มันบนหรือล่างครับปู่ส่วนมาก
บนอย่างเดียว
บน
บนอย่างเดียว
ค่ะสองตัวบน ปู่โคราชนะคะ
จ้ะ จะมาเลขวิ่ง0กับ1หมดที่แล้ว
ค่ะ
ตอนนี้วิ่งวิ่ง9กับ0นะวันนี้
วันนี้วิ่ง9กับ0
จ้ะ
ค่ะเดี๋ยวเราจดกัน วิ่ง9กับ0งวดที่แล้วเลขวิ่งเข้าไหมคะ
ก็เรียกก็วิ่งวิ่งวิ่ง1กับ0หมดที่แล้ว
ค่ะ
ประมาณ1
งวดที่แล้วก็มา1เลขวิ่งเข้านะคะ วันนี้จะวิ่ง9กับ0ถ้ามันมาด้วยกันได้ไหมปู่
งวดนี้ไม่มางวดนี้
จะไม่มาด้วยกัน90อย่างนี้ใช่ไหม
เลขไม่มาด้วยกัน
ค่ะ
เลขไม่มาด้วยกันโยมจดไปเลย9012ไม่มาด้วยกัน
โอ้ไม่มาด้วยกันมี9มี0มี1มี2
แล้วก็ เฉพาะบนนะไม่เกี่ยวกับล่าง
ค่ะ
5 6 7 8ก็ไม่มาด้วยกัน
5 6 7 8ก็ไม่มาด้วยกัน
5 6 7 8ไม่มาด้วยกัน0 1 2 3ไม่มาด้วยกัน จะนี่มันเข้าเป็นปีๆแล้วมันเคยมา ส่วน
ค่ะ แต่ว่า
เอาแล้วเลขจับคู่เตรียมจดได้
ค่ะเดี๋ยวเตรียมจดนะคะปู่ ไป
จดยัง
จ้าพร้อมแล้วค่ะ
0 0
0 0
3 0
3 0
4 0
4 0
5 0
5 0
6 0
6 0
7 0
7 0
แล้วก็9 9
9 9
9 3
9 3
9 4
9 4
9 5
9 5
9 6
9 6
9 7
9 7
มีแค่นี้แหละ
ค่ะมีแค่นี้นะคะ งวดนี้ปู่ฝันดีไหมคะ
ฝันดี
โอ้ฝัน
ฝันว่าได้ใส่ทอง
ว่าได้ใส่ทอง ตามปกติถ้าฝันแบบนี้เลขจะเข้าใช่ไหมคะปู่
เข้าตลอดแต่โยมถ้างวดที่ท่านจะจด11ให้ก็เข้าแต่ไม่ได้จด
โอ้
11ให้เลย
ไม่คิดว่ามันจะมาเนาะปู่
มันไม่คิด
ค่ะ
งวดนี้ล็อกไว้แล้ว9900เลขวิ่งเรา จดล็อกไว้แล้ว
ค่ะ
มันมากับเพจเราต่อ
ค่ะงวดนี้ล็อกไว้เลย
จ้ะ
ส่วนมากเลขปู่ก็จะไม่ค่อยปล่อยเบิ้ลนะคะ
จ้ะ
ค่ะงวดนี้มาเบิ้ลนะคะ
มันกันไว้
<laughs> แต่สามตัวยังหลุดอยู่นะคะ เดี๋ยวถ้ามันเข้าแม่นๆเดี๋ยวปู่จะเอามาออก
จ้ะ แต่ใคร จะเล่นสามตัวเอา หลักหนึ่งไว้หลักร้อยหลักร้อยหนึ่งเสียบ
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละ195 194 196ก็แทงกัน
งวดนี้เหรอปู่
จ้ะ
195
เอาหลักร้อยเป็นหนึ่ง
เดี๋ยวจดไว้ก่อนถ้างั้นนะเผื่อ FC ชอบเนาะปู่เนาะ
จ้ะ
195ค่ะ
194 195 196
194 196ค่ะ นี่คือหลักเนาะค่ะ ถ้าสามตัวจะมี195 194แล้วก็196นะคะ
จ้ะ
ขอบพระคุณปู่มากนะคะ งวดนี้เป็นแนวทางให้นะคะ ปู่โคราชนะคะ
จ้าจ้า
ค่ะ ขอบพระคุณปู่นะคะ
จ้าเจริญพรโยม
ค่ะ นี่ก็เป็นตัวเลขของปู่โคราชเนาะพี่น้องเนาะ ชอบจังตามบ่มักกะผ่านค่ะ มื้อนี้เบิกทรัพย์กะเสียงบ่ดีขออภัยนะคะบ่ค่อยสบายเท่าใดนะคะ ค่ะ ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องนะคะ บ่สำบาย เป็นหวัดนะคะแล้วก็รู้สึกว่าสิมาเป็นไข้ต่อนะคะ พี่น้อง เบิกทรัพย์ก็เลยเสียงบ่ค่อยมีต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะมื้อนี้หน้าตาซีดเซียวจักหน่อยค่ะ กะตั้งแต่มื้อที่ไปเอาเลขที่ว่าโพนผีลูบหลัง เบิกทรัพย์ได้ยินเสียงผู้ชายหัวเราะใส่ก็เลยทักเนาะก็เลยเป็นป่วยมาแต่พุ่นล่ะ FC ว่าห้ามทักเพิ่นว่า แล้วก็ มื้อนั้นก็ยินกันหลายคนเนาะค่ะเนาะการไปเอาตัวเลขกับภูมิที่นี่ เพิ่นว่าห้ามทักดังเที่ยมันตกใจมันก็หลงทักพี่น้อง โอ้ยบ่สำบายเลยเบิกทรัพย์ค่ะ ตอนนี้ก็ยัง ไข้ขึ้นจักหน่อยนะคะ กินยาแล้วก็รู้สึกว่าเหงื่อออก ตอนนี้ก็บ่ได้มื้อนี้ก็ไปบ่ไหวเลยมานอนอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะก็โทรสัมภาษณ์เอาให้พ่อแม่พี่น้องฟังแนวทางปู่โคราชชอบจังตามเด้อค่ะเด้อค่ะแอดสิพาไปเบิ่งตัวเลขของเพิ่น ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางปู่โคราชนะคะ วิ่ง 9 กับ 0 มี 00 ค่ะ มี 30 40 50 60 70 99 93 94 95 96 97 ค่ะ สามตัวจะเป็น 195 194 196 นะคะ ชอบจั่งตาม บ่มักกะผ่าน ทางช่องเสนอไว้เป็นแนวทาง เป็นสื่อกลางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้เบิกทรัพย์นาคีแหน่เด้อค่ะ ทางช่องก็เป็นแนวทางให้ท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมานกันทุกทุกท่านค่ะ สวัสดีงามค่ะ